ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านสบายดีนะคะ ดูใบหน้าสดชื่นนะวันนี้อาจจะดูแบบอึมครึมนิดนึงนะฝนตกฟ้าแบบครึ้มๆแต่เราก็สดชื่นใช่ไหมคะเหมือนวันที่แบบว่าแดดออกสดชื่นทุกวันเลยนะแม้อากาศจะดูอึมครึมนะแต่ว่าเราก็สดชื่นเพราะเรามีพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีท่านไหนที่ได้เห็นพระพรจากพระเจ้าชัดเจนเลยบ้างคะ มีท่านไหนไหมคะโอ้มีหลายๆท่านเลยอ๋อเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะอึ๊บไว้ก่อนว่าเดี๋ยวช่วงที่แบ่งปันพระพรเนี่ยเราก็จะได้ออกมาแบ่งปันด้วยกันเนาะว่าพระเจ้าอวยพรอะไรเราพระเจ้าทรงทำอย่างไรบ้างนะคะ อาเมนวันนี้เนี่ยอยากจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะก่อนที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าในวันนี้ร่วมกันเนาะสั้นๆอาจจะประมาณสัก25นาทีนะคะเพื่อก็จะเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ พี่น้องคิดว่าในครอบครัวของพี่น้องเนี่ย วุ่นวายไหม
วุ่นวาย
<laughs> อันนี้มองหน้าคนที่อยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมคะแล้วตอบว่าวุ่นวายเนี่ย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ คนอยู่ที่ไหนตรงนั้นก็มีเรื่องถ้าเอาจริงๆแล้วนะแม้ขนาดว่าคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่น้องคิดว่ามีเรื่องไหม มันก็ยังมีเนาะเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ไปสู่ความไพบูลย์ใช่ไหมคะค่อยๆขัดเกลากันไปแต่อย่างน้อยเนี่ยเรื่องคงจะน้อยลง วันละนิดวันละหน่อยใช่ไหมตามที่เราเองก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าตามที่เรายอมจำนนกับพระเจ้า วันนี้นะคะก็อยากแบ่งปันเรื่องวุ่นวายในครอบครัวของครอบครัวหนึ่งโอ้เหมือนกับว่า เข้าไปอยู่ในบ้านเขาเลยอะ <laughs> แล้วได้เห็นความวุ่นวายในบ้านเขาแต่ว่าจริงๆเป็นพระวจนะได้เขียนไว้นะคะเพื่อเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็โอ้อะไรที่ดีเราก็รับไว้อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้ไม่ทำเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายในครอบครัวของเรานะคะเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะคะอาเมน ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอให้พระวจนะที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันที่เราจะได้อ่านด้วยกันมีผลทำให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตให้เป็นเหมือนพระเจ้าให้เราเรียนรู้ถึงความวุ่นวายในครอบครัวครอบครัวนี้และขอให้เราจะไม่พลาดไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้พระวจนะสอนและสร้างเราขึ้นใหม่ในทางของพระองค์ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมน
วันนี้เนี่ยอยากจะแบ่งปันอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่21ข้อ1ถึง21นะคะพี่น้องคิดว่าช่วงปฐมกาลเนี่ยปฐมกาล21เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของใคร ของใครนะคะอาดัมกับเอวาเหรออ๋อ อันนั้นตั้งแต่ปฐมกาล1เลย <laughs> ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่อาดัมเอวาจริงๆเขาก็มีเรื่องเนาะมีเรื่องในบ้านใช่ไหมอาจจะแบบมีการโทษกันไปโทษกันมาอันนี้เนี่ยปฐมกาลขยับมาบทที่21ละ ก็เป็นพงพันธุ์ของอาดัมเอวาเหมือนกันแล้วก็มีเรื่องเหมือนกันเรื่องในบ้านนี่แหละ เป็นเรื่องในครอบครัวเหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องอับราฮัม อับราฮัมกับความวุ่นวายในครอบครัวนะคะ อยู่ในปฐมกาล 21 บทที่ 1 ถึง 21 พี่น้อง อับราฮัมเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าเลือกไว้ใช่ไหมคะ ให้เขาไปอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ชื่อว่าดินแดนคานาอัน ถูกไหมคะ พระเจ้าสัญญากับเขาเนาะว่าพระเจ้าเนี่ยจะให้เขามีที่ดิน เหมือนกับสัญญาแล้วจะให้มีที่ดิน พระเจ้าสัญญาอย่างที่สองก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยจะให้เขาเป็นบิดาของบรรดาประชาชาติ และอย่างที่สามเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นพรแก่พงศ์พันธุ์มากมายทั่วโลก ทีนี้ตอนที่ พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยตอนนั้นน่ะเรื่องที่ดินน่ะเริ่มเห็นละเพราะอับราฮัมได้ไปอยู่ในที่ที่ดินที่พระเจ้าสัญญาไว้แล้วและพระเจ้าก็บอกไว้แล้วตรงนี้แหละเป็นที่ที่พระเจ้าเนี่ยเลือกไว้ให้เขา ปรากฏว่าคำสัญญาอย่างที่สองก็คือว่าเขาจะเป็นบิดาของประชาชาติเนี่ยมันยังไม่เกิดพี่น้องแล้วพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมนะคะ ประมาณหลายสิบปีมากเลยอะว่าเขาจะมีลูกแต่ผ่านไปหลายสิบปีเขาก็ยังไม่มีลูกถ้าเป็นพี่น้องพระเจ้าสัญญาไว้สมมตินะคะสัญญาไว้เมื่อ20 ปีที่ผ่านมาว่าพี่น้องจะมีบ้านเป็นของตัวเองจนถึงตอนเนี้ย พี่น้องยังไม่มีบ้านของตัวเองเลยพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะยังเชื่อคำสัญญาของพระเจ้าไหม
น่าจะไม่เชื่อ
น่าจะไม่เชื่อใช่ไหมคือเพราะว่าอะไรนะคะ
เพราะมันลืม ถูกสัญญาจนลืม
มันนานจนลืมไปแล้วเนาะมันแบบมันนานนานอับราฮัมก็เหมือนกันนะพระเจ้าสัญญากับเขาเรื่องมีลูกเนี่ย ประมาณแบบสัก25 ปีอ่ะพี่น้องนานกว่า20 ปีที่เราพูดกันอีกนะจน แล้วก็จริงด้วยอับราฮัมก็เกิดความหวั่นไหว ในคำสัญญาของพระเจ้าจริงๆพี่น้องนะคะอับราฮัมกับความวุ่นวายในครอบครัวพี่น้องเห็นอับราฮัม1คนกับผู้หญิงกี่คนคะ ชายหนึ่งกับหญิงเท่าไหร่คะหญิง2คนนี่แหละวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันเรียนรู้กันนะคะเดี๋ยวลองถัดไป นะคะภาพถัดไปก็คือตอนอับราฮัมเนี่ย เชิญภาพถัดไปได้เลยนะคะ อับราฮัมอายุ75 ปี นะคะตอนนี้เนี่ยที่เขาก็ต้องอพยพไปตามที่ที่พระเจ้าบอกเขาอยู่ในที่ที่หนึ่งละแล้วพระเจ้าก็จะให้เขาไปอีกที่ที่หนึ่งนะเขาก็อพยพตามไปทีนี้ต่อมา ผ่านไปอีกจนอับราฮัมเนี่ยอายุ85 ปี ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าเขาจะมีพงศ์พันธุ์เยอะแยะเลย ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่มีลูก แต่พระเจ้าบอกว่าเขาจะมีพงศ์พันธุ์เนี่ยเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าแต่ขณะเดียวกันเขาไม่มีลูกแล้วซาราซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยเป็นหมัน ประจำเดือนหมดไปแล้วพี่น้องคิดว่ามันดูขัดกันไหม คำสัญญาของพระเจ้ากับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ปรากฏว่าก็ยังไม่มีลูกซารา ซึ่งเป็นภรรยา ก็เลยคิดแทนพระเจ้าพี่น้องนึกถึงตัวเราเองเนาะสมมติเวลาผ่านไป15 ปี20 ปียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามคำสัญญาพระเจ้า บางทีเราก็คิดเองถูกไหมคะ อันนี้เหมือน กันพระเจ้าสัญญาไว้ละ เมื่อประมาณ15ปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่มีลูกปรากฏว่าตอนนั้นอับราฮัมเองก็อาจจะยังอยู่เฉยๆอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่คนที่รู้สึกคือภรรยา คือซารา เอ๊ะยังไม่มีลูกจริงๆสงสัยว่าลูกเนี่ยอาจต้องเกิดมาจากการที่เราต้องคิดเองมั้งทำยังไงจึงจะมีลูกนะคะปรากฏว่าซาราทำอะไรคะพี่น้องพอจำได้ไหม ซาราก็เลยตัดสินใจไปพาคนใช้ของนาง ให้มาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของอับราฮัมคนใช้คนนั้นชื่อว่าอะไรนะคะ
อา
ชื่อว่าฮากาแบบจำแม่นเลยนะคะพี่น้องถ้าสมมติพี่น้องมีสถานะเป็นเหมือนซาราเนี่ยแล้วพี่น้องก็ยังไม่มีลูกในขณะที่พระเจ้าสัญญานะแต่ผ่านไปแล้ว15ปี20ปีก็ยังไม่มีลูกพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะให้คนใช้ของพี่น้องน่ะมาเป็นภรรยาของสามีพี่น้องไหม
ไม่
ไม่ <laughs> ยืนยันหนักแน่นมั่นคง <laughs> นะคะซึ่ง จริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรทำให้เราหวั่นไหวแค่ไหนอย่าทำให้ใจเราหวั่นไหวและทำให้เราทำผิดต่อพระเจ้า แต่ปรากฏว่าซาราเนี่ยเขากังวล เขาก็เลยพาภรรยา พาคนใช้ของตัวเองให้มาเป็นภรรยาของอับราฮัมนะคะ ซาราก็เลยให้อับรามเนี่ยเข้าหาฮากานะคะต่อไปเลยค่ะ ปรากฏว่าในช่วงนั้นนะคะอับรามเนี่ยยังชื่ออับราม ซาราเนี่ยยังชื่อซารา ยังชื่อซาราอยู่นะคะที่ก็คือชื่ออับรามกับซารายในตอนนี้เองเนี่ยพระเจ้าก็เลยเปลี่ยนชื่อเขาจากอับรามให้เป็นอับราฮัม และจากซารายให้เป็นซารานั่นเองนะคะต่อมาเลยค่ะ ภาพถัดไปเลยนะคะปรากฏว่า สักครู่นะคะพระเจ้าก็ให้อับราฮัมนะคะแล้วก็ลูกชาย ในครอบครัวของท่านเนี่ยได้เข้าสู่สักครู่นะคะ ซึ่ง นะคะโอเคค่ะต่อมาเลยค่ะ ภาพต่อมาทีนี้ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่า อับราฮัมก็เข้าหาฮากาจริงๆและฮากาก็มีลูก ดังนั้นตอนนี้ในครอบครัวนะคะก็คือจะมีอับราฮัมกับซาราแล้วก็เวลาผ่านไปอีกประมาณ10กว่าปีเนี่ยซาราก็มีลูกคนหนึ่งจริงๆตามคำสัญญาของพระเจ้าก็คืออิสอัค ในขณะเดียวกัน ฮากาก็ยังเป็นภรรยาของอับราฮัมอยู่เนาะแล้วก็มีลูกซึ่งชื่ออิชมาเอล อิชมาเอลเนี่ยเป็นพี่ของอิสอัคเนี่ยประมาณ หลายปีเกือบ10กว่าปีนะคะดังนั้นเนี่ยคำสัญญาของพระเจ้ากว่าจะเป็นจริงเนี่ยใช้เวลาเกือบ20ปีตอนที่อับรามยังไม่มีลูกเลย ก็15ปีมาแล้วและบวกกับการที่ซาราเนี่ยให้อับรามได้ไปเข้าหาฮากาแล้วมีลูกอีกอายุประมาณ10กว่าขวบเนี่ย ใช้เวลาประมาณ20กว่าปี กว่าที่อิสอัคซึ่งเป็นลูกจริงๆที่พระเจ้าสัญญาไว้จะมาเกิด กับนางซารานะคะแต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าครอบครัวนี้นะคะมีกันทั้งหมดเนี่ย มีลูก2คนแล้วก็มีภรรยา2คนค่ะต่อมานะคะ ทีนี้ จริงๆแล้ว จากพระคัมภีร์ก่อนหน้าที่ซาราจะให้อับรามเข้าหาฮากาเนี่ยพระเจ้าเคยมาสัญญาแล้วนะคะตั้งแต่ปฐมกาล18วันที่เราอ่านพระคัมภีร์วันนี้เราจะอ่านปฐมกาล21ใช่ไหมคะแต่ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงปฐมกาล18เนี่ยอับราม เหมือนกับว่าก็มีทูตสวรรค์เนี่ยมาสัญญากับอับรามแล้วนะว่าพระเจ้าจะทำแต่ปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปความกังวลเนาะทั้งของซาราเองทั้งของอับรามเองก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้นิ่งฟังเสียงพระเจ้าว่าเขาจะมีลูกของเขาเองนะเขาก็เลยเข้าไปหาฮากานะคะแล้วก็มีลูกก็คืออิชมาเอลเกิดขึ้นมา ต่อมานะคะทีนี้พี่น้อง ปฐมกาล21ที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะคะ ลองไปก็เลยลองสรุปคร่าวๆช่วงแรกคือปฐมกาล21ข้อ1ถึง7เนี่ยตอนนั้นอับราฮัมอายุ100ปีละ ซาราอายุ90ปีปรากฏว่าท่านก็มีลูกชายตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ ผู้ชายอายุ100ผู้หญิงอายุ90พี่น้องมีท่านไหนอายุ90ไหมคะ ยังเลยขนาดเรายังไม่ถึง90เนี่ยจะให้เรามีลูก1คนเนี่ยพี่น้องคิดว่าจะไหวไหม ดูไม่น่าจะไหวใช่ไหม แค่มีสามแยกเนี่ยโอ้โหก็วิ่งจับกันไม่ทันแล้วนะคะแต่สมัยนั้นพระเจ้าทำ อับรามกับซารานะคะ100ปีกับ90ปีมีลูกตามที่พระเจ้าสัญญาไว้อิสอัคที่เขาตั้งชื่อเนี่ยแปลว่าหัวเราะ เพราะว่าตอนที่ทูตสวรรค์มาบอกอับรามว่าเดี๋ยวเขาจะมีลูกนะซาราเนี่ยแอบได้ยิน และซาราเป็นไงคะ หัวเราะหุยมันจะเป็นไปได้เหรอมันดูแบบตลกมันดูขำ แต่ว่าทูตสวรรค์ก็รู้ด้วยนะว่าซาราเนี่ยแอบขำก็เลยบอกว่าหัวเราะอะไร พระเจ้าจะทำจริงๆดังนั้นบางอย่างที่เป็นพระพรที่พระเจ้าสัญญาพระเจ้าจะให้พี่น้องบางอย่างดูเหมือนกับ ดูเหมือนมันจะขำอะแต่พี่น้องถ้าพระเจ้าสัญญานะ มันจะเป็นจริงเนาะดังนั้นเราเชื่อวางใจพระเจ้านะคะแม้บางอย่างมันดูเป็นไปไม่ได้มันดูขำแต่ในเมื่อพระเจ้าสัญญาพระเจ้าก็จะทำนะคะอันนี้อยู่ในข้อ1ถึงข้อ7มาดูปฐมกาล21ข้อต่อมาข้อ8ถึงข้อ13นะคะอันนี้เป็นภาพรวม ปรากฏว่าอิสอัคก็เติบโตขึ้นเนาะอายุ 2-3 ขวบ อับรามก็เลยเหมือนกับฉลอง อายุ 2-3 ขวบให้กับอิสอัคเพราะว่าเหมือนกับคนในแถบตะวันออกใกล้ในแถบที่อับรามอยู่ตอนนั้นเนี่ยเด็กอายุ 2-3 ขวบเนี่ยถือว่าน่าจะรอดชีวิตละจากตอนเด็กๆที่อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บจากอะไรเงี้ยนะคะทีนี้พออิสอัค 2-3 ขวบก็จัดงานเลี้ยงใหญ่ แล้วอิชมาเอลซึ่งเป็นพี่เนี่ยจริงๆอิชมาเอลคงไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็เข้าไปเล่นกับน้อง พี่น้องเล่นกันเนี่ยพี่น้องนึกภาพออกปะแต่คนละแม่นะถูกไหมเข้าไปเล่นกันปรากฏว่า ซาราซึ่งเป็นภรรยาหลวงและเป็นแม่ของอิสอัคเห็นแล้วเนี่ยพี่น้องเดานะคะเดาว่าคนที่เป็นเมียหลวงเนี่ยเขาจะคิดยังไง ทนได้ไหม
ช้า
เห็น ลูกของภรรยาเห็นลูกของคนใช้เนี่ยซึ่งเป็นภรรยาคนหนึ่งของสามีตัวเองเนาะมาเล่นกับลูกตัวเองอ่ะ เราคิดว่าซาราเขาจะรู้สึกยังไง ไม่พอใจเอาจริงๆซาราเนี่ยก็ไม่พอใจพี่น้องดูจากรูป ซาราก็ไม่พอใจเพราะเขารู้สึกว่าเอ๊ะอิชมาเอลเนี่ยแม้พระเจ้าจะบอกว่าไม่ใช่ลูกตามคำสัญญานะแต่ว่าถ้าอิชมาเอลยังอยู่ ฮากายังอยู่ สมบัติอาจจะตกเป็นของอิชมาเอลก็ได้นึกออกไหมคะคือยังเห็นลูกของคนใช้อยู่ต่อหน้า ความรู้สึกของความหวาดระแวงความรู้สึกของการไม่วางใจ ว่าเอ๊ะคำสัญญานั้นจะเป็นจริงหรือเปล่าก็เกิดขึ้น ในความรู้สึกของซารา ซาราก็เลยไปบอกอับราฮัมว่าโอ๊ยท่านต้องจัดการเรื่องนี้แล้วนะ ต้องไม่ให้อิชมาเอลกับฮากาเนี่ยอยู่ที่นี่ ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะ ซารานั่นแหละที่เป็นคนพาฮากา ให้มารู้จักหรือว่าให้เป็นภรรยาของอับรามแต่พอถึงจุดหนึ่งที่ตัวเองไม่พอใจเนี่ยก็เหมือนกับแบบเอ๊ะถ้างั้นอับรามต้องจัดการคือเหมือนก็โยนความผิดอะไปให้อับราม จัดการนะเพราะว่า ลูกเราสองคนจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่ได้เพราะซาราก็รู้สึกว่ากลัวว่าอิชมาเอลจะมาแย่งสมบัติของอิสอัคไป นะคะปรากฏว่าอับรามก็เครียดมากเลยพี่น้อง คือทั้งสองคนก็เป็นลูกใช่ไหมคะ อับรามก็เครียดมากแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็เข้ามาให้คำตอบว่าไม่เป็นไรซาราขออะไรเนี่ยให้ทำตามนั้น ก็คือซาราอยากให้ไล่อิชมาเอลกับไล่ฮากาออกไปก็ให้อับรามทำตามนั้นแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรเชื้อสายทางอิชมาเอลด้วยเช่นกันโอ้นี่คือพระคุณพระเจ้าเลยเนาะนี่ขนาดมนุษย์ทำผิดเองนะ แต่พระเจ้าก็ยังเข้ามาช่วยอะนะคะโอเค ทีนี้ต่อมาในปฐมกาล21ข้อ14ถึง21อับรามพอได้ยินเสียงพระเจ้าแล้วโอเค ให้ทำตามที่ทำตามที่ซาราขอให้ออกไปเถอะอับรามก็รู้สึกโอ้โล่งใจเช้าวันรุ่งขึ้นนะรีบเลยอับราฮัมก็รีบเลยทำตามทันทีตื่นแต่เช้ามืดให้ขนมปังกับน้ำกับฮากากับอิชมาเอล น้ำหนึ่งไหขนมปังหนึ่งก้อน ในขณะที่บริเวณนั้นเป็นทะเลทรายทั้งหมดแต่ว่าก็ให้สองแม่ลูกออกไปจากบ้าน ฮากากับอิชมาเอลก็เดินพเนจรไปในถิ่นทุรกันดาร ภาพต่อมานะคะ ปรากฏว่าพี่น้องคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทะเลทรายทั้งนั้นน้ำก็หมด ขนมปังก็หมดใช่ไหมคะเมื่อน้ำและอาหารหมดฮากาก็เลยวางอิชมาเอลไว้ใต้พุ่มไม้ แล้วนางก็นั่งออกห่างออกไปอ่ะไม่ อยากเห็นลูกตายต่อหน้า คือถ้าลูกต้องตายเนี่ยอย่าให้เราเห็น <laughs> คือโอเคถ้าลูกตายแต่อย่าให้ฉันเห็นฉันทนไม่ได้ แล้วตอนนั้นก็เหมือนไม่มีความหวังอะไรเลยสำหรับฮากาเพราะว่า เวิ้งว้างไปหมดเต็มไปด้วยทะเลทรายนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า อิชมาเอลก็ร้องไห้ ร้องไห้เสียงดังในขนาดเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะคงกลัวมากปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือทูตของพระเจ้า มาพบฮากาแล้วก็หนุนใจบอกว่าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวให้ลุกขึ้นไปเข้าหาเด็กคนนี้อีกครั้งหนึ่งไปจับมือของอิชมาเอลไว้จับมือเขาให้แน่นเลยเพราะว่าพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าได้ยินเสียงร้องของอิชมาเอลและพระเจ้าจะให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พระเจ้ามาพูดกับฮากาต่อมานะคะภาพต่อมา พระเจ้าก็เลยเบิกตาของฮากาให้เห็นบ่อน้ำโอ้โหขอบคุณพระเจ้ารอดตายแล้วเนาะนางก็เลยเดินไปเติมน้ำให้อิชมาเอลดื่ม อิชมาเอลก็รอดชีวิตพระเจ้าก็ดูแลเนาะอิชมาเอลก็อาศัยในแถบทะเลทรายปารานเป็นนักธนูแล้วก็แต่งงานกับหญิงชาวอียิปต์ซึ่งเป็นชนชาติเดียวกันกับ ฮากาฮากาเนี่ยเป็นคนอียิปต์นะคะแล้วก็มาเป็นคนใช้ของซาราพระเจ้าก็สถิตกับอิชมาเอลตลอดชีวิตของเขาแม้เขาจะไม่ใช่บุตรที่เกิดจากพันธสัญญาของพระเจ้าตามที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้ก็ตาม นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูข้อคิด จากพระวจนะตอนนี้เนาะตอนนี้เราได้เห็นละ เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นอับรามทำอะไรซาราทำอะไร ฮากาทำอะไร อิสอัคอิชมาเอลเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยพี่น้องฟังมาตอนนี้พี่น้องเห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นไหมจากการตัดสินใจของมนุษย์เองอะที่ไม่ได้ฟังเสียงพระเจ้าที่ไม่ได้รอคอยเสียงพระเจ้าเนาะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูข้อคิดจากพระวจนะตอนนี้นะคะเรามาดูกันถัดไปได้เลยนะคะ จากพระวจนะตอนนี้ ประการที่1นะคะก็คือพระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญาและจะทรงทำให้สำเร็จ พี่น้อง ถัดไปได้เลยนะคะ พระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญาและจะทรงทำให้สำเร็จเดี๋ยวจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะถัดไปเลยค่ะ พระเจ้าทรงเยี่ยมซาราตามที่พระองค์ตรัสไว้และพระเจ้าทรงกระทำแก่ซาราดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัม เมื่อท่านชราตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่านอับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดผู้ซึ่งซาราคลอดให้ท่านนั้นว่าอิสอัค พระเจ้าสัญญานะว่าอับราฮัมจะมีลูกแม้ตอนที่พระเจ้าสัญญาไม่มีลูกเลยและอับราฮัมก็แก่ อายุ 90 ซาราก็แก่เป็นหมันและประจำเดือนหมดไป และพระเจ้าสัญญาแล้ว และผ่านไปอีกเป็น 20 ปี ก็ยังไม่มีลูก แต่ พระเจ้ารักษาสัญญา มนุษย์อาจจะล้มตายไปกี่ชั่วอายุคนก็ตาม มนุษย์อาจจะไม่ได้รอคอยคำสัญญาของพระเจ้า จนเกิดความวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม คำสัญญาของพระเจ้าจะยังคงเป็นจริงเสมอเมื่อพระเจ้าสัญญาไว้นะคะ ดังนั้นพี่น้องคะ ชีวิตเราอ่ะคนที่เราจะวางใจได้มากที่สุดคือพระเจ้า มนุษย์ที่ดีที่สุดกับเราเนี่ยคือเราก็วางใจได้ แต่ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะตายจากเราไปโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้ถูกไหม วันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่ได้รักเราเหมือนเดิมก็เป็นไปได้ แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง คำสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้ทุกอย่างจะสำเร็จ และพระเจ้าไม่เคยตายถูกไหมคะพี่น้องนั้นพระองค์ ยังคงดำรงอยู่ พระองค์ทรงฤทธานุภาพ พระองค์ทำได้ทุกอย่างอย่างที่พระองค์สัญญาเนาะดังนั้นข้อคิดวันนี้เลยจึงอยากให้หนุนกลับไปเลย อย่าให้เราเป็นเหมือนซาราและอับราฮัมที่ขาดความวางใจพระเจ้า แต่ขอให้เราวางใจพระเจ้าทุกสถานการณ์ แม้มันจะดูยากแค่ไหน แต่ในเมื่อพระเจ้าสัญญาแล้ว เราแสวงหาพระเจ้าจนเรามั่นใจแล้วว่าพระเจ้าสัญญาจริงๆ พระเจ้าก็จะทำแม้นานแค่ไหนก็อยากให้พี่น้องอดทนรอคอยพระเจ้านะคะ อาเมน มาประการที่2นะคะ ข้อคิดประการที่2ค่ะ เดี๋ยวถัดไปเลย คือพระเจ้าทรงเห็นเข้าใจและมีทางออกให้นะคะ ลองดู อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด ให้ขนมปังและน้ำหนึ่งถุงหนังแก่ฮากา ใส่บาตรให้นางพร้อมกับเด็กนั้น แล้วให้ออกจากบ้านไป นางก็จากไปและพเนจรไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเบเอเชบา เมื่อน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้ว นางก็วางเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วนางก็ไปนั่งอยู่ห่างออกไป ประมาณเท่ากับระยะลูกธนูตก เพราะนางพูดว่า อย่าให้ข้าเห็นความตายของลูกเลย ขณะที่นางนั่งอยู่แต่ไกล เด็กนั้นก็ตะเบงเสียงร้องไห้ ต่อมานะคะ พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องของเด็กนั้น และทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮากาจากฟ้ากล่าวกับนางว่า ฮากาเจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงของเด็ก ณที่ ที่เขาอยู่นั้นแล้ว ลุกขึ้นอุ้มเด็กนั้น เอามือจับเขาไว้ให้แน่น เพราะเราจะทำให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่ง พระเจ้าทรงเห็นในทะเลทรายที่เวิ้งว้างไม่มีสิ่ง คือแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตแล้วอะสองแม่ลูกเดินไปแบบไม่รู้จะไปไหน ถูกไล่ออกจากบ้าน คือถูกไล่ออกจากสามีอ่ะ ถูกปะถ้าว่าไปแล้วอะ เราก็เหมือนแบบหญิงม่ายคนหนึ่งที่สามีให้ออกจากบ้าน เราก็ต้องพาลูกชายคนเดียวออกจากบ้านไป ไปไหนก็ไม่รู้ มีแต่ทะเลทรายใช่ไหมคะ มีแต่ความแห แห้งแล้งมีความว่างเปล่าเหมือนความตายอยู่ตรงหน้าแต่ว่าพระเจ้าเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น กับอิชมาเอลและฮากา พี่น้องชีวิตพี่น้องเหมือนกัน พี่น้องยังมีพระเจ้าด้วยซ้ำไป พี่น้องยังเป็นลูกพระเจ้าด้วยซ้ำไปทำไมพระเจ้าจะไม่ยิ่งเห็นความทุกข์ร้อนความยากลำบากของพี่น้องพี่น้องคะฮากาเนี่ยเป็นคนอียิปต์เขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำไปเนาะแต่ในเมื่อโอเคเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นภรรยาของอับราฮัม ก็คิดว่าความเมตตาของพระเจ้าก็ไปถึงเขา และแม้ว่าจะเป็นลูกที่เกิดจากการที่มนุษย์คิดขึ้นน่ะและถ้าพูดง่ายคือเหมือนกระทำบาปด้วยซ้ำไปเพราะไม่ได้ฟังเสียงพระเจ้าแต่พระเจ้ายังสัญญาเลยใช่ไหมคะว่าพงศ์พันธุ์ของอิชมาเอลก็จะเป็นชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่งเหมือนกัน แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นชนชาติที่มาตามคำสัญญา แต่เห็นไหมคะพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าได้ยินเสียงร้องไห้ของอิชมาเอล พระเจ้ามองเห็นว่าฮากาเนี่ย ทุกข์ แบบไม่สามารถมองเห็นความตายของลูกได้พระเจ้ามองเห็นสองแม่ลูกจะตายอยู่แล้วทำไมพระเจ้าจะไม่รู้เพราะพระเจ้าทรงฤทธานุภาพทรงพระชนอยู่พระเจ้าก็ช่วยเขาสองแม่ลูกยิ่งกว่านั้นเราแต่ละคนซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเราแสวงหาพระเจ้าทุกวันทุกเวลาเนี่ย จะเป็นไปได้เหรอพระเจ้าจะไม่ฟังเสียงเราถูกไหม ดังนั้นพระเจ้าฟังเสียงเราพระเจ้าเห็นเราพระเจ้ารู้ความทุกข์ของพี่น้องแน่นอน ขอเพียงเราสงบนิ่ง วางใจ ร้องทูลต่อพระเจ้าตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะ ฮากายยังไม่ได้ร้องทูลว่าพระเจ้าอะไรเลยเนาะเพราะอาจจะยังไม่รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำใช่ไหมแต่พระเจ้ายื่นพระหัตถ์มาช่วย ชีวิตเราเหมือนกันนะคะพี่น้องพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราตอนนี้หากว่าเผชิญอะไรที่เหมือนอยู่ในทะเลทรายแล้วฉันจะต้องวางลูกที่รักที่สุดของฉันไว้และ ลูกฉันต้องตายแน่ๆแล้วตัวฉันก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยพี่น้องพระเจ้าจะไม่ปล่อยจนเราตาย พระเจ้าอยู่กับเราเสมอพระเจ้ารักเราและจะทรงช่วยเราแน่ไม่มีอะไรยากเกินไปนะคะจึงอยากหนุนใจพี่น้องเนาะให้น้องเชื่อและวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทรงเห็นทรงเข้าใจแล้วก็มีทางออกให้กับเราทุกคนนะคะประการที่3ข้อคิดข้อสุดท้ายนะคะคือทุกคนต้องรับผลของการกระทำอันนี้ก็ต้องเป็นผลนะคะพระคัมภีร์บอกว่า นางในที่นี้นะคะคือซารา นางจึงพูดกับอับราฮัมว่าไล่ทาสหญิงคนนี้กับบุตรชายของนางไปเสียนางอันที่สองนี่คือของฮากานะคะเพราะว่าบุตรชายของทาสหญิงคนนี้จะเป็นผู้รับมรดกร่วมกับอิสอัคบุตรชายของฉันไม่ได้ อับราฮัมกลุ้มใจ เพราะเรื่องบุตรชายของท่านมีต่อไหมเอ่ยโอเค สิ่งที่ซาราทำเนี่ยตัดสินใจวันนั้น มันส่งผลถึงวันนี้ คือซาราตัดสินใจให้ฮากามาเป็นภรรยาอับรามในวันนู้นน่ะ10 กว่าปีก่อน มันส่งผลจนถึงที่พี่น้องได้อ่ ไปเมื่อกี้ แล้วพออิสอัคเกิดขึ้นโทษนะคะอิชมาเอลเติบโตขึ้น และสุดท้ายตัวเองก็ได้รับคำสัญญาตามคำสัญญาของพระเจ้ามี อิสอัคเกิดขึ้น และสุดท้ายตัวเองก็ต้องรับผลนะคืออะไรเครียด คืออ้าวมีลูกของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ภรรยาอีกคนหนึ่งของสามีอยู่ในบ้านร่วมกันแต่แท้จริงคืออะไรตัวเองนั่นแหละใช่ไหมเป็นคนแนะนำอ่ะ นี่คือผลของการตัดสินใจแล้วถามว่าต้องรับผลไหมต้องรับผล พี่น้องเราทุกคนต้องรับผลของการกระทำเราทุกคนต้องรับผลของการตัดสินใจ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องบางคนอาจจะกำลังต้องรับผลบางอย่างสมมุตินะคะว่าเป็นผลเสียจากการตัดสินใจผิดพลาดเมื่อสัก10 ปีที่แล้วสมมตินะคะ เนาะ เราเรียนรู้แสดงว่าเราก็รู้แล้วว่าเราผิดพลาดจริงๆเราไม่ได้ฟังเสียงพระเจ้าแล้ววันนี้แม้เราต้องรับผลไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าเราโตขึ้นขอบคุณพระเจ้าแล้วเราแสวงหาพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเรากลับใจใหม่จากบาปละกลับใจใหม่จากการตัดสินใจด้วยตัวเองละ ครั้งนี้กลับใจใหม่ขอติดตามพระเจ้าพี่น้องบอกพระเจ้าเลยแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยแต่หากว่าวันนี้พี่น้องกำลังจะตัดสินใจบางอย่าง คิดดีๆการตัดสินใจนี้ เนื้อหนังเราหรือพระเจ้า ถ้าสมมติพี่น้องกำลังจะตัดสินใจบางอย่างในวันนี้นะคะสมมติจะเปลี่ยนงาน จะขายที่สมมตินะคะจะซื้อบ้าน จะ จุดๆจะทำอะไรอีกหลายๆอย่าง ฉันคิดเองเนื้อหนังฉันอยากได้หรือเนี่ยอธิษฐานอดอาหารมาละ3 วัน 3 คืนแล้วพระเจ้ายืนยันแล้วว่าทำเถอะเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า คิดดีๆเพราะทุกคนต้องรับผลของการกระทำ หากว่าเราทำถูกตามน้ำพระทัยพระเจ้าเราจะกินผลดี แต่หากว่าเราทำผิดอย่างซารา เราก็ต้องกินผลของความเครียด แล้วพอตัวเองเครียดก็ไปลงกับอับราฮัมท่านต้องรับผิดชอบนะ ไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไป อับราฮัมบอกฉันก็อยู่ฉันดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงคืออับราฮัมก็เข้าหาฮากาด้วยนั่นแหละก็คือผิดทั้งคู่ใช่ไหมแต่ก็กลายเป็นโทษกันเอง แต่อย่างน้อยพระเจ้าก็ยังควบคุมอยู่ทุกอย่างและพระเจ้าก็ยังช่วยแต่ถามว่าเครียดไหมเครียด ในครอบครัวเพราะเต็มไปด้วยความวุ่นวายเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของซารานะคะ ดังนั้นเนี่ยพระเจ้า ก็ยังเมตตาเนาะเข้ามาช่วยนะคะต่อมานะคะ ลองถัดภาพถัดไปนะคะ โอเค และต่อมาเนี่ยคือเมื่อเวลาผ่านไปโอเคฮากากับอิชมาเอลก็ออกไปเนาะซาราก็อยู่กับอิสอัคอยู่กับอับรามไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าอับรามก็ มีอายุถึง175 ปี แล้วอับรามก็เสียชีวิตวันที่เสียชีวิตเนี่ยพระคัมภีร์ก็บรรยายไว้ว่าอิชมาเอลก็ได้ มาร่วมฝังศพอับราฮัม พี่น้องอิสอัคกับอิชมาเอลคงได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ฝังศพของบิดาของอับราม ดังนั้นแม้ชีวิตของอับรามในจะมีความวุ่นวาย มีความผิดพลาด ชีวิตของซาราจะวุ่นวายผิดพลาด แต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าทุกคนกลับใจใหม่กลับมาหาพระเจ้า ทุกอย่างก็จบดี ทุกอย่างก็จบดีได้นะคะ ดังนั้นพี่น้องมีความหวังในพระเจ้าได้เสมอเนาะ พระเจ้ารักเรา พระเจ้าช่วยเรา แม้เราผิดพลาด แต่เรากลับใจใหม่เราทูลขอกับพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงรื้อฟื้น ให้สิ่งที่มันดูเหมือนล้มเหลว วุ่นวายนั้นกลับสู่สภาพดีได้นะคะ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า งั้นเวลานี้เราอธิษฐานด้วยกัน เราได้ข้อคิดอะไรจากพระวจนะตอนนี้นะคะ ขอให้เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ อาเมน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระเจ้าทรงหนุนใจเราด้วยพระวจนะในตอนนี้ ทำให้เราได้รู้ว่าการตัดสินใจตามเนื้อหนัง ตามสิ่งที่ตามองเห็น การไม่ได้เชื่อและวางใจในคำสัญญาของพระเจ้า สร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย และแม้ว่าอาจจะวุ่นวาย แต่หากว่าเรากลับใจใหม่ ขอโทษพระเจ้า กลับมาแสวงหาพระเจ้า ทุกอย่างก็จบดีได้ ขอให้เราเรียนรู้จากชีวิตของอับราม ซารา จากชีวิตของฮากาที่ไว้วางใจพระเจ้า จากชีวิตของอิชมาเอล และอิสอัคในตอนนี้ เพื่อชีวิตของเราในครอบครัวจะไม่วุ่นวาย และชีวิตของเราส่วนตัวกับคนอื่นๆก็จะไม่วุ่นวาย หากว่าเราทุกคนฟังเสียงพระเจ้าตอบสนองและเชื่อฟังพระเจ้า ขอพระเจ้านำพี่น้องทุกคนในวันนี้หากว่าหลายๆท่านกำลังจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ขอให้เขาตัดสินใจตามการทรงนำของพระเจ้า ไม่ตัดสินใจตามเนื้อหนัง ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องทุกคนไว้ในความเชื่อตลอดไป ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน